ขอดูหน่อย
ขอโทษครับ
โอมากาเสะ
ขอโทษได้และทำ
โอมากาเสะ
ทำเล็บหัก เชี่ย
เออเนี่ย
ขอโทษครับ
แล้วใครจะมาจ้างพิมทำงานฮะ
ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับ
โอมากาเสะ
รู้แล้ว รอกี่ชั่วโมงเนี่ย
ไม่คุยด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่คุยกับคนเตะเล็บผู้หญิง
โอ้โหนายบอกให้อภัยแล้วไง
ยังไม่ให้ให้ไม่สุด
อ้าวเหรอทำไมถึงจะให้อภัยอ่ะ
โอมากาเสะ
ว้าว เทคหนึ่ง let's go อืม ได้ทำได้ นั่นแหละ ไม่เป็นไร
มันจะเกินนะ
มันดึงไม่ เออ โอ๊ย